ว่า ครับ มาผมบิดรถแข่งมาจน
ไกล
ครับ
ไกลรอเรือกัน
ฟังพุ่นนะครับพอดีผมครับ นั่งพอไอ้แน่งผมใส่แน่งท่านนี่เลย ก็หันเป็นกิ้งลงไปครับ
ซึ่งหันไปขี่รถมันหรือว่าเป็นเกิดลงไป
อันนี้บ่หันนะครับหันขี่รถบ่หันนะหันแค่ ตอนแรกก็นึกว่ากิ้งไม่กิ้ง
ครับ
ครับ กิ้งแล้วก็ผมก็เลยขี่รถขี่รถอ้อมพุ่นมาพอนะครับ อ้อมมาพอกับบ่หันมีให้ด้วยนะ
หันมอเตอร์ไซค์อยู่นี่
หันมอเตอร์ไซค์กลอยู่นี่
ประมาณสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวไม่ไหลแตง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  หลังจากนั้นก็ มีทีมของอบจเข้ามา แล้วมันมีห้อยที่ว่าแกกิ้งลงไป ห่างจากไอ ห่างจากบนฝั่งเนี่ยไปที่จุดเกิดเหตุที่แกจมอะประมาณ ห้าหกเมตรได้ครับ
หลังเป็นคนเล่าครับ
อันนี้ตะกร้าที่แรกมันตะกร้าอยู่นี่
เออ มันจะเอี้ย
เออใช่ที่เนี่ย
ครับ
เรามีสายหัด
ใช่
เรา
นี่ก็เล่ากันนะ
เออเล่าเขา
มันลังหลงไปนี่เรา โลกไปที่อื่น เราไปโรที่อื่นก็อืมไปโรที่อื่นก็
ลวดกล้องถ้ามันมันฟ้ามันติดลวด
มาเพ่มาเหมือนระวัง
ไปพี่มันติดต้นมะขามดิ มันติดต้นมะขามมันจะเลิกจะเลิกไปตรงไหนพูดจริงๆนะ มันจะเลิกที่นี่เลย
ใจใจอะไรก็แล้ว
จะลงห้องนี่ห้องนี่คนดีกว่า
เอาหมดนะ
บอก
เน็ตเน็ตเอาผ้าขาวมาเออตำบลเอาผ้าขาวมา
เจอละ โอ้ยเนาะ
อืมอืม
ตัวไทยวิดีโอเด้อ ตัวไทยรูปกับปีไทยวิดีโอ
ซอยไทยมีซอยมีเส้นนะ ซอยมีเส้นห้อยคอนี่ นี่นะครับซอยมีเส้น
ชิปโผ
ผ้าขาวมาเส้น
ขาวขาว
ซอยอยู่ห้อยคอนี่มามา